ตโรงเรียนบ้านสังคมเชียงรายจรุนราช 100ปีโรงเรียนบ้านสันโ้งเชียงรายจรุนราชโรงเรียนบ้านสันโ้งเชียงรายจรุนราชตั้งอยู่เลขที่1036ถนนสนามบินตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเดิมอาศัยศาลาวัดเจยอดเป็นสถานที่ทำการสอนภายใต้การดำเนินงานของเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายและเจ้าอาวาสวัดเจยอด ได้เริ่มขึ้นเมื่อวันที่7กรกฎาคม2453มีครูทำการสอนสองคนสอนเป็นวิทยาทานโดยไม่มีเงินเดือนจนกระทั่งปีพุทธศักราช2462เจ้าอาวาสวัด7ยอดกำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดจนประชาชนได้ร่วมกันสร้างอาคารเรียนที่หน้าวัด7ยอดหนึ่งหลังเพื่อให้บุตรหลานของชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียง ได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนอาคารเรียนที่ก่อสร้างขึ้นใหม่นี้ตั้งชื่อว่าโรงเรียนเชียงรายจรุนราชต่อมาวันที่28ตุลาคม2476จึงได้ย้ายมาอยู่สถานที่ตั้งปัจจุบันนี้มีพื้นที่บริเวณโรงเรียน39ไร่1งาน43ตารางวา และให้ชื่อว่าโรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรุนลาดสังกัดสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่งผู้บริหาร ติพ์สุวิชาโนภวังโหติผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญวิสัยทัศบริหารจัดการศึกษาด้วยระบบคุณภาพจัดหลักสูตรการเรียนการสอนตามมาตรฐานสากลใช้เทคโนโลยีเพื่อการสื่อสารในการจัดการเรียนการสอนนักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมมีทักษะชีวิตและมีศักยภาพเป็นพลโลกอัตลักษณ์เรียนดีมีทักษะชีวิต เอกลักษณ์วิชาการก้าวหน้าพัฒนาสู่สากลเตรียมคนสู่ประชาคมอาเซียนโรงเรียนบ้านสันงคง้งเชียงรายจุลราชจัดการเรียนการสอนในระดับปฐม,มวัยและประถมศึกษารวม61ห้องเรียนจำนวนนักเรียน2,316คนข้าราชการครู81คนครูอัตราจ้าง56คน ครูชาวต่างประเทศ1 6คนเจ้าหน้าที่11คนลูกจ้างประจำ5คนลูกจ้างแม่บ้านชั่วคราว9คนรวมทั้งสิ้น177คนพื้นที่ของโรงเรียนประกอบด้วยอาคารเรียนอาคารประกอบด้วยอาคารรักไทยอาคารอนุรักษ์อาคารอํานวยการอาคารห้องสมุด อาคารการจนาพิเศษอาคารร้อยปีอนุสรณ์อาคารเฉลิมพระเกียรติอาคารที่ระลึก100ปีสันค้ n อาคารประสานใจด้านคุณภาพของผู้เรียนโรงเรียนได้จัดกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญจัดกิจกรรมส่งเสริมให้เกิดความเจริญงอกงามด้านสติปัญญา มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีมีคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์ผู้เรียนมีทักษะในการสแสวงหาความรู้ด้วยตนเองรักการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องมีความใฝ่รู้และเรียนรู้อย่างต่อเนื่องผู้เรียนมีระเบียบวินยัยคิดเป็นทำเป็นมีทักษะในการทำงานรักการทำงานเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ฝึกความรับผิดชอบ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์จริตสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขมีสภานักเรียนมีคณะกรรมการนักเรียนที่ได้รับเลือกตั้งตามระบบประชาธิปไตยหรือสภาใหญ่และคณะกรรมการนักเรียนประจำทีมงานชั้นหรือสภาเล็กอย่างเป็นระบบตลอดจนส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการแสดงออกและอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีตลอดจน ภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างต่อเนื่องผู้เรียนมีความรู้และทักษะที่จำเป็นตามหลักสูตรพ้นสำธิ์ทางการเรียนโอเน็ตของผู้เรียนย้อนหลัง3ปีด้านการจัดการศึกษา ครูปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลโรงเรียนมุ่งพัฒนาให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถทางด้านวิชาการและความสามารถพิเศษอย่างต่อเนื่องเต็มศักยภาพการจัดการเรียนการสอนเปิดโอกาสให้นักเรียนได้คิดวิเคราะห์นำความรู้และเทคโนโลยี like ไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างสร้างสรรค์ มีการจัดการเรียนการสอนที่สามารถบูรณาการสาระการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลายและสร้างจิตสำนึกรักบ้านเกิดการส่งเสริมให้ใช้แหล่งเรียนรู้ในชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียงอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอโรงเรียนตระหนักอยู่เสมอว่าการผลิตการใช้พัฒนาสื่อเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้อย่างเป็นระบบเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้การเรียนการสอนเกิดประสิทธิภาพ จึงจัดให้มีการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่องและการสนับสนุนจัดให้มีการสอนในรูปแบบห้องเรียน MEP ห้องเรียน IEP ห้องเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เพิ่มเติมจากห้องเรียนปกติและนักเรียนทุกคนได้เรียนรู้ภาษาจีนเป็นสาระเพิ่มเติมและศูนย์การเรียนรู้ที่ทันสมัยสะดวก ให้แก่นักเรียนเช่นห้องอรเริเล็กทรอนิกสเโโ์เพื่อการเรียนการสอนห้องสมุดศูนย์เทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์การติดตั้งอุปกรณ์เทคโนโลยีและสื่อ e-learning ออนไลน์ช่วยสอนในห้องเรียนผ่านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง100เมกเพื่อสนับสนุนครูนักเรียนได้มีโอกาสในการเรียนรู้และศึกษาค้นคว้ายอย่างทั่วถึง ด้านการบริหารจัดการผู้บริหารปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่โรงเรียนมุ่งมั่นพัฒนาให้ครูและนักเรียนมีความรู้ความสามารถทางด้านวิชาการและความสามารถพิเศษอย่างต่อเนื่องเต็มศักยภาพอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครองชุมชนปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ และให้การสนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมของทางโรงเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลสถานศึกษามีการจัดหลักสูตรกระบวนการเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนาคุณภาพการเรียนอย่างรอบด้านสถานศึกษามีการจัดสภาพแวดล้อมและการบริการที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาเต็มศักยภาพ สถานศึกษาได้รับความร่วมมือกับผู้ปกครองในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาวิทยากรภายนอกและภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อเสริมสร้างพัฒนาการของนักเรียนและการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษาและผู้ปกครองชุมชนในการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการและการเข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวม การเป็นแหล่งบริการทางด้านความรู้ข้อมูลข่าวสารแก่ผู้ปกครองและชุมชนความดีเด่นด้านสถานศึกษาการดำเนินการในโรงเรียนมุ่งเน้นให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายปฏิบัติด้วยความเต็มใจและยึดเป้าหมายความสำเร็จของงานร่วมกันตามโครงการและกิจกรรมดีเด่นของโรงเรียน ที่ได้ดำเนินการมาโดยตลอดโดยบุคลากรทุกคนมีส่วนร่วมในการวางแผนการดำเนินการปรับปรุงพัฒนาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องจนประสบผลสสำเร็จจัดให้มีโครงการที่ใช้เป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้บรรลุปเป้าหมายสอดคล้องกับโนโยบายของโรงเรียนอันนำมาซึ่งความสำเร็จในการได้รับการรับรองความไว้วางใจจากผู้ปกครองในการส่งบุตรหลานเข้าศึกษาต่อในโรงเรียน ซึ่งข้าราชการทุกคนจะร่วมกันตั้งปณิธานในการมุ่งมั่นปฏิบัติงานในหน้าที่ของตนเองด้วยความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาส,สนาและพระมหากษัตริย์เพื่อสร้างเยาว,วชนของชาติให้เป็นผลผลิตที่มีคุณค่าทางการศึกษาของประเทศชาติต่อไปความตอนหนึ่งในพระบรมราโชวาท ผู้มีหน้าที่จัดการศึกษาทุกๆคนจึงต้องถือว่าตัวของท่านมีความรับผิดชอบต่อชาติบ้านเมืองอยู่อย่างเต็มที่ในอันที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่ให้เที่ยงตรงถูกต้องสมบูรณ์โตเต็มกำลังจะประมาทหรือละเลยมิได้เพราะถ้าปฏิบัติให้ผิดพลาดบกพร่องไปด้วยประการใดๆผลร้าย อาจเกิดขึ้นแก่ส่วนรวมและประเทศชาติได้มากมาย